สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาลุยงานต่อนะคะ น้องๆปักกันไปถึงไหนแล้วคะ เดือนที่แล้วพี่พัดปักไปได้เจ็ดสิบกว่าชิ้น แล้วก็มาสะดุดไหมหมดค่ะ ไหมที่พี่พัดซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไหมวีนัส เพราะว่าราคาถูกมาก นี่ค่ะ วีนัส ไหมของเขาก็ใช้ได้นะคะ ส่วนไหม ดี เอ็ม ซี นี่ทางลูกค้าเขาจะเอามาให้ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ดี เอ็ม ซี ไม่เคยซื้อเลยค่ะ เพราะว่าราคาจะแพง สู้ราคาไม่ไหวนะคะ ถ้าปักขายไม่คุ้มค่ะ ทุนหายกำไรหด ทีนี้ไหมหมดจะทำยังไงคะ ไม่มีนะคะ จะสั่งซื้อทางเมืองไทยก็ไม่ได้ค่ะ มันช้า กว่าจะมาถึงอีก พี่พัดมีแนะนำร้านถูกมากเลยค่ะ ร้านที่ฝรั่งเศส ชื่อว่าร้าน ลาฟัวฟุยนะคะ มีสาขาทั่วทุกประเทศค่ะ ร้านนี้เขาจะนำสินค้าเป็นสินค้านำเข้ามาจากเมืองจีน ไหมเขาก็เอามาจากเมืองจีนค่ะ คุณภาพของเขาก็ใช้ได้ สำหรับใช้ปักขายนะคะ ปักเยอะๆเป็นร้อยๆชิ้น ถ้าปักขายแบบนี้ใช้ไหม ดี เอ็ม ซี นี่ไม่คุ้มนะคะ พี่พัดบอกไว้เลย มันสวยก็จริงค่ะ เราดูเนื้อได้เลยนะคะ เนื้อเขาจะไม่หยาบ แต่ถ้าใช้ปักขายนี่ แนะนำให้ใช้ไหมวีนัสหรือว่าไหมของเอ่อประเทศจีนก็ได้ค่ะ นะคะ น้องๆปักกันไปถึงไหนแล้วคะ งานปักผ้า เป็นงานที่ต้องใช้สมาธิ จะถามว่า รายได้รายได้นี่น้อยมาก และที่ว่ารายได้น้อยอยู่แล้ว ถ้าเราไปใช้ของแพงๆ ก็ไม่คุ้มค่ะ แล้วจะทำไปทำไมใช่ไหมคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ